มา test 1 แอมป์ ตัวเล็กกล่องอลูมิเนียมนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จ ยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวนี้ สนใจ ทักสอบถามได้นะครับ พร้อมส่งนะครับ มา test โหลดที่ 500 วัตต์นะครับ แบต 11 แอมป์ ดูนะครับว่าจะได้ไฟเท่าไหร่ ไฟอยู่ที่ 52 โวลต์นะครับ ดูความถี่นะครับ ความถี่อยู่ที่ประมาณ 300 เฮิรตซ์นะครับ ไม่ได้ชาร์จแบตเลยแบตจะหมด ประมาณนี้นะครับ